ให้นะคะ จะอวยพรวันเกิด
อ๋อได้
ที่จะถึงนะคะ
ค่ะ
มีอะไรจะพูดคุยกับน้องก่อนไหมคะ
ได้ ค่ะก็
เรียนเชิญคุณแม่ด้วยไหมคะ คุณแม่คุณพ่อละคะ คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ดีกว่าไหมนะคะ กับน้องนิวดีไหมคะนะคะเรียนเชิญค่ะอ่ะปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนิวนะคะ
เชิญค่ะเชิญ
ค่ะวันนี้ก็นำสิ่งดีๆมาให้กับน้องๆบ้านราชาวดีนะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าโอกาสหน้ามีเวลาก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาดูแลน้องๆบ้านราชาวดี ค่ะได้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรจะพูดคุยกับน้องๆไหมคะ
ค่ะก็
เอ่อวันนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกสาว คนนี้เป็นลูกสาวของพ่อ วันนี้เป็นวันเกิดพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเขา
ยังยังยัง
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้
มาลืน
มาเลยเหรอ
เนาะมาลืนเนาะ
ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกๆคนนะ ขอบคุณมากครับ
คุณแม่นี่ก็สวยนะคะ สวยไหมคะ อ่าทราบแล้วว่าพี่พี่นิวนี่สวยมายังไง สวยมาจากแม่อ่า
ค่ะก็ยังไม่ถึงวันเกิดอ่าแต่ก็อยากอวยพรทุกๆคนก่อนว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ เป็นเด็กดีของเจ้าหน้าที่แรงใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่แรงทุกคน อ่า
เดี๋ยวเพลงนี้ต้องต้องให้เปลี่ยนชื่อแล้ว
เดี๋ยวสงสัยจะตำรวจมาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่แรงค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ จะเป็นกำลังใจทุกคนนะคะไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็คือ คนทั่วๆไปเหมือนกันเราก็มีมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเราจะทำอะไรก็ได้เหมือนกันก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะมีโอกาสอยากทำอะไรก็ทำอยากจะเป็นนักร้องก็ร้องเพลงไปเลยค่ะร้องเลยค่ะอาบน้ำอาบน้ำร้องเลยค่ะอยากจะเต้นก็เดินเต้นไปเลยค่ะอย่างนี้อยากเป็นนางแบบแล้วก็ใส่ไฟเลยค่ะแล้วก็เดินเราเราเดินอย่างนี้เราจะเดินดีๆไม่ได้ค่ะถ้าเราเป็นนางแบบเราต้องเดินแบบสวยตลอดอ่าเราต้องเดินอย่างนี้ตลอดเราจะเดินดีๆไม่ได้ อนาคตเราจะเป็นเมย์ภัทรวรินทร์กันนะคะ อ่าแล้วก็วันนี้นะคะก็เอาของมาบริจาคค่ะแล้วก็ นั่นแหละค่ะแล้วก็มีข้าวมาบริจาคตอนเย็นด้วยนะคะใช่ค่ะ
จะเลนก็จะเป็นเอ่อเส้นหมี่กระเพาะปลานะคะ น้องนิวจัดเลี้ยง
ค่ะใครอยากใครชอบทานบ้างคะเส้นหมี่กระเพาะปลา
นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ
อ้าวมีคนชอบทานหนึ่งคนงั้นเรากลับบ้านแล้ว แล้วก็มีเงินสดอีกสี่หมื่นสี่พัน
โอ้โหปรบมือให้กับพี่นิวนะคะ
ค่ะ ก็หวังว่าเงินที่บริจาคจะเอาไปทำประโยชน์ให้กับทุกๆคนได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เป็นเงินของหนูแล้วก็พี่ๆทุกคน
ของพี่ๆแฟนคลับนะคะค่ะ
รวมกันใช่ค่ะที่ไม่ได้มาอีก
ค่ะได้ได้ค่ะ ก็เป็นของน้องนิวนะคะ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมบริจาคมาในวันนี้นะคะพร้อมทั้งจัดเลี้ยงอาหารมื้อเย็นด้วยนะคะ เป็นกระเพาะปลาเส้นหมี่แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ ก็มูลค่าก็ เก้าพัน บาทนะคะ และมีเงินบริจาคอีก สี่หมื่น นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและในโอกาสนี้นะคะน้องๆเดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday นะคะเอ่ออวยพรวันเกิดให้กับน้องนิว เอ เอฟ เจ็ด นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า Happy Birthday สามรอบนะคะหนึ่งสองสาม Happy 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 Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ยังไม่จบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอให้น้องนิวนะคะ ครอบครัวทุกท่านเลย แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ จะได้มาดูแลน้องๆบ้านและแสนนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะเอาปรบมือให้กับพี่นิวนะคะ
ทำอะไรต่อนะคะ เราจะต้องทำอะไรต่อดีอ่ะเฮ้ยทุกคนคะ หิวข้าวหรือยังคะ ยังอีกเหรอคะหนูหิวมากเลยหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้า วันนี้มีข้าวกับอะไรคะ ข้าวหมูแด
ข้าวหมูแดงค่ะ
งขอกินด้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ถุงกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ หิวมาก ขอข้างหลังขอเสียงหน่อยได้ไหมคะเงียบมากเลย อยู่หรือเปล่า กินข้าวมาหรือเปล่า ยิ้มอย่างเดียวเลย อะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดว่าอะไรนะ เราเดินไปหาดีกว่า พูดว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
เอาค่ะ ชอบเขาเหรอไอ้เขินอะเขาบอกว่าเขาชอบเราอะเราดีใจยังเลยอะค่ะ ก็เราจะทำอะไรกันต่อคะ เราจะทำอะไรกันต่อคะทุกคน เราจะทำอะไรกันต่อคะ